สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิโนซึบะสะ Channel กันอีกแล้วนะฮาฟวันนี้เราจะมาต่อกันที่ BioShock ภาคที่ 1 กันนะคะ ในคลิปที่ 3 นี้นะคะ ต่อจากคลิปที่ 2 ที่ผ่านมานะคะ ก็เนื่องจากว่าชิโนะหาทางออกไม่เจอนะคะ ก็เนื่องจากว่าลืมไปเลยว่าข้างบน หัวของท่านเนี่ยมันจะมีลูกศรอยู่นั่นคือชี้บอกว่าเราต้องไปทางไหนนะคะ ชิโนะลืมดู ต้องขอโทษทุกๆคนจริงๆนะคะ ก็ต่อกันเลยละกัน โอเค ต่อกันคลิปนี้ชิโนะจะขอให้จบแค่ part Medical Pavilion นะคะ โอเค let's go ต่อกันเลย ไป ชี้ไปไหนเนี่ย โอเค อ๋อ กลับไปทางนี้นะคะ ไอ้เดี๋ยวนะ เปลี่ยนใหม่ โอเค ต่อกันค่ะ โอเค เข้ามาละ เจออะไรบ้างเนี่ย ไม่มีข้าวของทอง โอเค เก็บของพร้อม อุ้ย มันปาระเบิดมา ไหนไหนไหน
Cut him!
มา
How can I help you if you won't come to me?
มาสิ ต้องทำอะไรเนี่ย เป็นทาซานเหรอวะ เฮ้ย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 อุ้ย โอ้เจ็บ มา มา เล่นโยนลูกบอล โอ้โห
Come, got it!
Come on ยังไม่ตายฮะ เป็นแฝดกันปะเนี่ย
Halt! You're crawling!
ไม่ได้วิ่งผลัดนะเนี่ย ตายเฮ้อ หมดเฮ้อ หมดยัง มีอีกเหรอ
Disease!
เล่นด้วยเล่นด้วยอะ มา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  อีฟจะหมดแล้วฮะเนี่ย เล่นต่อ โอ้ยเจ็บ ไปไหนอีกอะ ไม่ไหวแล้ว ช็อตกันเลยละกัน
To do no harm.
Come on โอ้ยเจ็บ ลืม มา เล่นสิ เล่นสิ หมดยัง มา Come on เปิดประตูให้หน่อย โยนสิ
Nurse, clean this place up. Let's call it a day.
มา
I'm disgusted.
ฮัลโหล เปิดประตูให้เปล่า จะเปิดไงอะ นะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยไปรูดของก่อนรูดของ ไม่มี ของ
Man, he won't get any better that way. I'm opening you up!
มาสิ มา
I'm the goddamn doctor!
เปิดประตูได้แล้วไปกันเถอะทุกคน โอเค อ๋อเรดิโอ ฟังกันฮะ
Today I had lunch with the goddess.
หมอโรคจิตนี่นา
Steinman, she said, I'm here to free you from the tyranny of the commonplace.
อุ้ยเดี๋ยว ขอเปลี่ยนกันนะ
I'm here to show you
ฮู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 
kind of beauty.
มา
I asked her,
สิ
what do you mean, goddess? Symmetry, dear Steinman. It's time you did something about symmetry.
โอ้ยเจ็บจุง ระเบิดฮะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ฉีดได้อยู่โอเค มา โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ช็อตกันละกัน โอ้ย จริงๆนะน่าจะเก็บไอตัว นั้นมากกว่า โอเค guys โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฮกได้ไหม ฮะ โอ้โหไปไหนกันต่อคะ โอ้มีทางนี้ด้วย โอ้ยโอ้ยนี่ เฮ้ย ไม่แคร์ครับไม่แคร์โอ้ย เก็บของให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเจอศึกหนักกันอีกต่อไป โหต้องแฮก โหยากด้วยโอเคลองกัน โอ้ยไม่ทันฮะ โอ้ยเจ็บ มาลองอีกรอบหนึ่ง โอเคตั้งสติเริ่ม โหยากด้วย ไว้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ ยอมฮะยอม โอ้ยยอมยอม โอเค ไปกันต่อ อ้าวมีอะไรเนี่ย มา
Aphrodite is walking the hall, shimmering like a scalpel.
ไปทางไหนต่อ
Steinman, she calls. Steinman, I have what you're looking for.
ออกไปทางนี้ค่ะ
Just open your eye. And when I see her, she cuts me into 1,000 beautiful pieces.
โอ้ยหมอโรคจิต หมอโรคจิตขาอุ้ย
What can I do with this one, Aphrodite?
นั่น ไง
She won't stay still!
โอ้ย
I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That one's too fat. This one's too tall. This one's too symmetrical. And now, what's this, goddess? An intruder. He's ugly.
เขามารักษากันเองนะเว้ย
Ugly! Ugly! Ugly!
ว้าย
Look at you, idiot!
โหโรคจิตมาก มา ทางไหน มันไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ย ตายฮะตายเพราะยาตายเพราะ พลาสติกชัดๆโอเค ต่อนะ อุ้ยอุ้ยโดนเจ็บจุงเบย โอ้ยโอ้ย โอ้ยได้กุญแจแล้ว
You all right?
โอ้
It was time somebody took care of that sick bastard. Make sure you get the key off Steinman
ใจหมดลองมา ดูว่ามีของให้
and head back to emergency access. I'm working my way to the backside of Port Neptune myself. We'll get there soon enough.
โอเคมาลองฟังดู
Poro silk and up.
หมดแล้วใช่ไหม
The nose looks terrific, Dr. Steinman. Doctor?
You know, looking at it now, I didn't realize how much her face sagged.
โอเค
Double.
Excuse me?
Double.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Doctor, she's not booked for a facelift.
Let's just come in here.
Doctor, stop cutting. Doctor, stop cutting. Get me the chief of surgery! Get me the chief of surgery now!
อ่ะ เติมไม่พร้อมก่อนนะ มา ได้ยินเสียงอะไรปะ
Someone get the nurse.
โอเค เตรียมก่อนมั่นใจว่ามันยังตายไม่หมด
All in a little
เย่มา
At Surgical Savings, we'll happily work out an affordable payment plan for any major procedure.
Come on guys. Hey. Look at me.
Potentially terminal illnesses won't wait until payday.
Look at me.
Should you?
อยู่นี่จ้า
Is somebody there? You're
Hi ตายไหมเย้หมดแล้วไปกันเถอะต้องกลับไปทางเดิมนะคะเฮ้ยอะไรอะ What
Sounds like another tunnel collapse.
the
Welcome to Rapture, the world's fastest growing pile of junk.
โอ้โหภาพลวงตาภาพอะไรน่ะเฮ้ย Daddy Little sister
It's a little one. Here's your chance to get some Adam.
It's just you and me and all of the tasty Adam I can drink.
Stay away from her, or it is you who will be shot next.
Easy now, Doctor.
เฮ้
He's just looking for a wee bit of Adam. Just enough to get by.
I'll not have him hurt my little ones.
It's okay, lad. That's not a child. Not anymore, it ain't. Dr. Tenenbaum saw to that.
Bitte do not hurt her. Have you no heart?
จับเธอให้ ได้
Aye, that's a pretty sermon coming from the ghoul who cooked up them creatures in the first place. Took fine little girls and turned them into that, didn't you? Listen to me, boy.
ทีนี้เราจะ
You won't survive without the Adam those
ไปจับเป็น จับตายก็ได้ นะคะ อันนี้จะเป็น ตัวที่จะชี้วัดว่าเราจะจบ
things are carrying.
เป็น bad end หรือว่า
Prepared to trade your life, the lives of my wife and child, for Tenenbaum's little Frankensteins.
แบบจบดีอะ ค่ะ Have it end ใช่ปะ
Here! There is another one.
โอเค เอามา
Use this.
เอาดำมา นั่นแหละ
From their torment.
Thank you.
I will make it to be worth your while.
แน่นอนว่าชิโนจะให้มันจบดีอะ
Somehow.
Have it end นะคะครับ เฮ้ยอ่ะไม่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 ใช่ have it end นะฮะ เป็นจบดีนะคะก็เป็น L แล้วกัน ช่วยนะคะ Have it end ก็คือแบบฆ่านะฮะ แล้วก็มันจะเป็น bad end นะคะ
Thank you.
หน้ามันเหมือนลิงเลย
Thank you for helping me.
โอเค ช่วยเหลือเป็นคนดีค่ะ วิ่งกับที่แล้วน้องไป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 
Tenenbaum's playing you for a sap.
อะไรน่ะทำอะไรอ่ะ
Those things may look like wee little girls, but looks don't make it so.
Time for Mr. B.
ให้ช่วย ไหม
You'll need all the Adam you can get to survive.
โอ้เข้าไปละโอเคค่ะไปกันต่อนะคะ
If you cross paths with another of them Gatherer's Garden machines,
ไปทางไหนเนี่ย ฮ
make sure you pick up a new plasmid or two.
ู
That's if the price ain't too dear, of course.
โอเคซื้อยา ไม่มีแฮกเหรอ จริงปะเนี่ย ยาแพงมาก โอเคซื้ออีฟแล้วกันนะ อ่ะ หมดละอุ้ยตังค์หมดโอเคครับไปกันต่อ ของอะไรไหมเต็มไปหมดเลยค่ะ หรอ อ้าวกระสุนเกลี้ยงเอ้ยไม่ใช่กระสุนเต็มผู้ผิด โอ้น่ากลัวมาก มีอะไรให้ ไม่มีนะป่ะไปกันต่อ โอ้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมาก เจออีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมืออ่ะนั่นแหละ ไฮอันนี้ ใช่ อะไรมาทำร้ายเหรอ โอ้ สวัสดีครับหมอ ในชาติหน้าฉันใดรักษาด้วย please นะ มันต้องไปไหนต่ออ๋อไปตรงนู้นต่อนะ
You're ready now. It's time to take on one of them big daddies.
ได้ยินเสียงบิ๊กแดด ดี้
Won't be easy, but it's the only way to get the little sisters
อุ้ยเก็บของก่อน ให้หมดให้หมดให้หมด วายยาเต็ม
and the Adam they carry.
อะไร get Adam from him from her you must deal with her Big Daddy first ว้าวไม่สนใจอะไม่สนใจไปดีกว่า
Are you almost back to emergency access? Come through as soon as you get there. You got Ryan's eye now.
พีเตอร์โอ เค
You won't hear him coming, but he'll be there before you know it.
โหใครอะ โอ้ย เกมนี้บรรยากาศชวนน่ากลัวมากนะ
What's the matter, Mary? You look like you could use a boost.
ครับ
I don't feel so great. I'm dizzy, I'm nauseous.
<gasps> ระเบิด โอ้โห
Blues, Mary.
นายเห็นเปล่า
It's unsanitary.
โอเคเก็บมันก่อน
Filthy! I don't want that, thank you.
เฮ้ยโยน ไป โอ้โหโยนหลบล้อหลบล้อโอ้โหหลบอุ้ยอุ้ยเจ็บ โอ้โห ไม่เจ็บเลยเหรอวะ โอ้ยช้าช้าช้า อายจะตายเอา รอ อ๋อ โอ้ยกระสุนเต็มฮะ โอเคฉันใช้อันอื่นบ้างเนาะ โอเค shotgun เยอะไปละ โอเคไปกันต่อนะคะ ทำอะไรต่ออ๋อเปิดนี่
Security alert deactivated. Thank you for your patience.
I don't know how you managed it, but you did.
โอเคไป กันต่อค่ะ
Come through to Port Neptune now. I'm looking forward to shaking your hand.
ไป อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยโอเค โอเคค่ะจบกันแล้วค่ะสำหรับMedical Pavilion นะคะก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามเราชมคลิปที่3นะคะจบอย่างรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะชมกันต่อไปในคลิปที่4นะคะ อ่านว่าอะไรเนี่ย Neptune's Bounty ใช่ปะโอเคเจอกัน ขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบาย